จริงๆที่ท่านอิหมัมได้เอ่ยเรื่องถึงความตายนี่พี่น้อง สอดคล้องในหะดีษของท่านนบีบทหนึ่งศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่ามูตูกอบลาอันตามูตูท่านทั้งหลายจงตายเสียก่อนพี่น้อง ก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะตาย เอ๊ะพันพื้นลาพี่น้องว่าตายเสียก่อนก่อนที่ตายเนาะไม่ใช่ไปพวกข้อตายนั่นพี่น้อง มูตูกอบลาอันตามูตูนิวะฮาซิบูอังฟุซะกุมกอบลาอันตุฮาซาบู และกาท่านสั่งว่าให้เราเช็คตรวจสอบพี่น้องครับ บรรดาตัวของพวกท่านทั้งหลายนี่กอบลาอันตุฮาซาบูก่อนที่ถูกมาลากัดเช็คและก็ตรวจสอบในหลุมฝังศพในโลกหน้า เพราะฉะนั้นมูตูกอบลาอันตามูตูตายตรงนี้พี่น้องครับ อุลามะมีอยู่สองกลุ่มในการอธิบาย กลุ่มที่หนึ่งบอกว่าการตายเมาต์มีสองประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเมาต์การตายประเภทอิตติรอรี ก็คือการตายเท นะไม่ใช่เราอุสโฮอิกติยาตพี่น้องก็คือตายจริงๆสองเมาต์ประเภทอิคติยารี ตายที่เราสมัครใจได้ ไม่จะสมัครใจได้พันผือพี่น้องเนาะมันจะสมัครใจกินยาฆ่าตัวตายไม่ใช่ เพราะตนอิคติยารียนตายอิคติยารีนี้พี่น้องก็คือถึงแม้วันนี้เราไม่เสียชีวิตไม่ตายพี่น้องครับ แต่มีอยู่ในจิตสำนึกของเราตลอดว่า ไม่วินาทีนี้ไม่วันนี้ไม่พรุ่งนี้พี่น้องสักเวลาหนึ่งสักวันหนึ่งเราตายอย่างแน่นอนที่จะกลับ ไปสู่ในโลกอาคิเราะห์ในโลกหน้า แต่บางอุลามะพี่น้องครับอธิบายถึงคำว่าเมาต์ความตายนี่แบ่งเอาไว้สามประเภท หนึ่งเขาเรียกว่า เมาตุนฟิชชารีอะห์ ตายประเภทชาริอะห์ตามหลักชาริอะห์พี่น้องตามกฎชาริอะห์ก็คือนี้แหละตายโรควิญญาณออกจากร่างกาย ตายจริงๆที่เพื่อนพาไปอาบน้ำไปโหไปฟังไปละหมาดไปฝังนี่พี่น้องอันนี้เขาเรียกเมาตุนฟิชชารีอะห์ แต่ที่ท่านนบีสั่งแก่พวกเราพี่น้องว่าให้มูตูเนี่ยไม่ใช่ตายแบบชาริอะห์เนาะไม่ใช่ไปแขวนคอตายไม่ใช่ไปกินยาตายไม่ใช่พี่น้องครับ แต่การตายประเภทที่สองเขาเรียกว่าเมาตุนฟิตตอรีกอประเภทที่สามเมาตุนฟิลฮากีกอ ตายแบบอะไรบ้างพี่น้องประเภทที่สองตายแบบตอริกัตนี่ก็คือ เราเหยียบย่ำนับสู้ของเราทั้งหมดพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียรติยศ ไม่ว่าชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทองสิ่งสาราสัตว์ที่เราเลี้ยงเราเลี้ยง รถเรือราพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลมาต่อบุญโดทรัพย์สินดุนยาทั้งหมดนั้น จิตใจของเราหลุดพ้นไม่ได้ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดพี่น้องครับอยู่ที่นับสู้ดอกเนาะ น่าไม่ผักชายรถใจเรืออีมั้งใช่พี่น้องเนาะซื้อแล้วนะตัวปลูกไปดาวปลายเด้งมาแล้วเนาะเอามาแล้วพี่น้องเนาะพี่น้องว่าเอชานไม่ได้ตุกปามไปเอามาพี่น้องครับ แต่ในใจนี้ก็คือนับสู้ของเรานี้พี่น้องครับไม่ได้ยึดติดอยู่กับตรงนั้น ให้มันหายไปเลยพี่น้องหายไปทั้งหมดนี่แหละนี่แหละพี่น้องคำว่าเมาตนฟิตตอรีก็ ตายในในทางด้านตอริกัต ประเภทที่สามเมาตุนฟิลฮากีก็ อันนี้ตายประเภทฮากิกัตพี่น้องก็คือไม่มีสิ่งอื่นใดปานะทั้งหมดเว้นไว้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคนนี้ขึ้นไปสู่ระดับอัลวูซูนอิลัลลอฮิตะอาลาอันนี้มันยากที่จะเอื้อมไปถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อเราตายไปพี่น้องครับเราเตรียมอะไรไปบ้าง อามัลลันชิ้นหนึ่งที่เราได้เตรียมกันเอาไว้ก็คือการซิเกตเจ็ดเบือนของพวกเรา ซึ่ง